ครับผมณเดชน์เองนะฮะ สำหรับเนสกาแฟเดย์วันดีๆแบบนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนเข้ามาบุกบ้านเนสกาแฟกันได้ข่าวว่าญาญ่ามาถึงแล้วทำอะไรอยู่ไปแอบดูกันดีกว่า จ๊ะเอ๋ ญาญ่าทักทายแฟนหน่อยแล้ว
สวัสดีค่ะฮัลโหลทุกคนนะคะ Happy Nescafe Day ค่ะ
ญาญ่าทำอะไรอยู่ครับ
อ้าวย่ากำลังชงกาแฟแก้วโปรดของพี่แบร์อยู่ไงคะ
โอ้โหรู้ใจจริงๆเลย
แน่นอน
หอมกาแฟสดคุณภาพดีในซอง ความรู้สึกมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
<laughs> อืม
โอเค
อืม
อันนั้นแก้วพี่ใช่ไหม
แน่นอนสิคะ
โอ้โห หัวใจไม่ไหวแล้วขอกินก่อนเลยแล้วกันนะ
เดี๋ยวก่อนค่ะ พี่แบร์คะเอามาให้ย่าก่อน
เฮ้ยทำไมอ่ะ
อ้าวเราควรจะไปนั่งแล้วก็ดื่มดีๆเราจะได้ enjoy ให้เต็มที่ค่ะแปะ
โอ้โหไม่ต้องถ้างั้น เดี๋ยวพี่ดูแลย่าเองครับ
โอ้โห
เขาเรียกว่า non stop service หรือว่า non stop sweet
โอเค เอาแบบ non stop sweet ได้ไหมคะ
ได้ครับผม มาแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ อืม
ญาญ่าครับ
อือหือ
ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยครอบครัวเนสกาแฟเรานะฮะมีมหกรรมชงกำลังใจให้คุณทุกวันต้องบอกว่าดีใจมากๆเลยนะวันนี้ที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของเนสกาแฟ
แน่นอนเลยค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วย่าและพี่แบร์นะคะเป็นคอกาแฟกันทั้งคู่ทุกเช้าเราต้องเริ่มด้วยกาแฟสดในซองอย่าง Nescafe Blend and Brew เท่านั้นค่ะ
ใช่แล้วครับแล้วก็เนื่องในโอกาสเนสกาแฟเดย์นะเราก็อยากจะส่งความสุขชงกำลังใจให้กับคอกาแฟไทยทุกคนเลยฮะ
อยากรู้จังเลยค่ะว่าพี่แบร์อยากชงกำลังใจให้ใคร
ก็อยากจะชงให้ญาญ่าแต่ว่าก็อยากจะชงให้ คนในครอบครัวของเนสกาแฟทุกคนครับ
แล้ววิธีชงกำลังใจของพี่แบร์เป็นยังไงคะ
ง่ายมากเลยครับญาญ่าของพี่นะฮะก็แค่ชงเนสกาแฟ Blend and Brew ให้ทุกคนแต่เช้าเลยทุกคนก็จะได้แบบว่ากลิ่นหอมกับรสชาติที่กลมกล่อมเริ่มต้นวันใหม่ได้ดีในทุกวันแล้วของย่าล่ะครับ
ย่าเตรียมมาแล้วค่ะพี่แบร์วิธีชงกำลังใจของย่าทาดา
อะไรครับผม เฮ้ย
อยากรู้ไหมคะที่ต้องเอาซองนี้ไปค่ะ
โอ้โห น่ารักมากเลยฮะ สู้ๆนะคะพี่แบร์
ก็เป็นวิธีชงกำลังใจของย่านะคะย่ารู้สึกว่าการมอบกำลังใจให้กันถ้าเรามี message เล็กๆน้อยๆมอบให้ซึ่งกันและกันแค่นี้ก็เรารู้สึกมีกำลังใจขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับไอ้ย่าโอ้โห
โอเค good
ไม่ให้รักได้ยังไงเนี่ยย่ารู้ไหมครับว่าเนสกาแฟ Blend and Brew ซองนี้กับย่าเหมือนกันยังไง
อ่ะเคยได้ยินมุกนี้มาก่อนขาดกันไม่ได้ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับผมเพราะทำให้มีกำลังใจเริ่มต้นวันใหม่ได้ทุกเช้า
โอ้โห พวกเราทั้งคู่นะคะอยากจะเชิญชวนทุกๆคนนะคะมาชงกำลังใจให้กับคนในครอบครัวด้วยการคอมเมนต์ในใต้ไลฟ์ของเรานี้นะคะแล้วก็อย่าลืมแท็กคนในครอบครัวด้วยค่ะ
แท็กให้กำลังใจกันแบบนี้ครอบครัวเนสกาแฟมีรางวัลให้ด้วยครับผม รอแป๊บนึงไปเอามาก่อน
โอเค ว้าว โอ้โห
นี่เลยฮะของรางวัลนะฮะเนสกาแฟ Blend and Brew นะฮะแก้วกาแฟเนสกาแฟพร้อมลายเซ็นนะครับโอ้โห และยังมีร่มเนสกาแฟอีกด้วย
ว้า
ทั้งหมดนี้30รางวัลให้กับ30คนในไลฟ์นี้เลยแน่นอนนะฮะว่าเราสองคนนะครับก็ขอชงกำลังใจให้กับแฟนๆทุกคนนะครับผมผ่านทางไลฟ์นี้กับ
ว
Nescafe Blend and Brew ทั้งหมดเลยนะฮะแล้วก็อยากให้ทุกคนนะครับผมมีกำลังใจเริ่มต้นวันใหม่ที่ดีได้ทุกวันครับ
ไม่ว่าจะเจอเรื่องที่ท้าทายแค่ไหนกำลังใจจะเป็นสิ่งที่สามารถทำให้เราข้ามผ่านมันได้เสมอเลยค่ะ
และวันนี้นะครับเราสองคนก็มีนะฮะการชงกำลังใจที่พิเศษนะครับผมที่อยากจะมอบให้กับแฟนๆทุกคนนะครับเราจะชงกำลังใจผ่านเสียงดนตรีครับ
วู้ พร้อมไหมคะ <laughs> เราไม่ได้ร้องเพลงกันนานแล้วนะคะ
ใช่ครับ
<laughs>
ดวงจันทร์ในยามกลางวันอาจจะมองไม่เห็นอาจจะดูไม่เด่นเท่าไร แต่ใครก็รู้ความจริงมันไม่ได้หายไปไหน
ดวงจันทร์ในยามกลางวันอาจจะดูมืดมิดเพราะแสงอาทิตย์ที่ส่องเข้ามา ได้แต่คอยเวลาที่จะกลับออกมาสว่างอีกครั้ง คงเหมือนฉันที่เธออาจมองไม่เห็น คงเหมือนเรา ที่แม้ต้องไกลกัน แต่ว่าฉันไม่เคยจะหายไปเธอ ยังมีฉันเสมอ แม้เราไม่พบเจอ แต่ฉันยังคงเป็นเหมือนเดิม ห่วงใยเธอเสมอ และยังคงคิดถึง เธอ เพียงรอเวลาแค่เ
เธอบอกมา ฉันจะไปหา ยังเฝ้ารอที่จะได้พบเธออีกครั้งหนึ่ง ยังเฝ้ารอให้มาถึงในวันนั้น จะแสนนานสักเท่าไรแต่ว่าฉันนั้นยังรอเธอตรงนี้
เธอ ยังมีฉันเสมอ แม้เราไม่พบเจอ
แต่ฉันยังคงเป็นเหมือนเดิมห่วงใยเธอเสมอ และยังคงคิดถึง เธอ เพียงรอเวลาแค่เธอบอกมา ฉันจะไปหาดวงจันทร์ในยามกลางวันอาจจะมองไม่เห็นอาจจะดูไม่เด่นเท่าไร แต่ใครก็รู้ความจริงมันไม่ได้หายไปไหนดวงจันทร์ในยามกลางวันอาจจะดูมืดมิดเพราะแสงอาทิตย์ที่ส่องเข้ามา ได้แต่คอยเวลาที่จะกลับออกมาสว่างอีกครั้ง ดวงจันทร์ในยามกลางวันอาจจะมองไม่เห็นอาจจะดูไม่เด่นเท่าไร แต่ใครก็รู้ความจริงมันไม่ได้หาย ไปไหน
และที่สำคัญที่สุดนะครับ วันนี้นะเราไม่ได้มีแค่ 2 คนนะครับ ทางเนสกาแฟนะครับผมยกนะครับผมพี่ๆน้องๆครอบครัวเนสกาแฟมากันทั้งครอบครัวเลยนะฮะเรียกได้ว่าเป็นการรวมตัวกันครั้งยิ่งใหญ่จริง ๆ ครับ
Happy Nescafe Day นะคะทุกคน พวกเรานะคะขอเป็นกำลังใจให้ท่านผู้ชมทุกคนเลยค่ะ
ครับ สิ อ่ะไปชมกำลังใจกันต่อได้ในไลฟ์ส่งต่อให้พี่อ๋องพี่ดาด้าเลยนะครับ สวัสดีครับ